ซึ่งเหตุผลพระเจ้าดีกว่าเราเกินกว่าที่เราจะเข้าใจแต่ว่าให้เรายังคงมั่นใจและเชื่อในคำสัญญาในพระคำของพระเจ้าและเมื่อมันไม่เกิดขึ้นไม่เป็นจริงดังที่เราคาดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ให้เรารู้เถิดว่ามีเหตุผลบางอย่างที่เกินกว่าที่เราเข้าใจนั้นซ่อนอยู่เบื้องหลังนั้นแต่ในสุดท้ายแล้วพระคำของพระเจ้าจะเป็นจริงเสมอบินดัดพูดถึงทฤษฎีของเขาที่บอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยโดยยกถึงประสบการณ์ของคนในอดีตที่ผ่านมาว่าเป็นทฤษฎีที่รับการยอมรับมาเป็นเวลายาวนานแล้วปรากฏว่าบินดัดได้อ้างอิงถึงว่าการลงโทษที่เกิดขึ้นนั้นมาจากความยุติธรรมของพระเจ้าเสมอโดยที่ว่าใครก็ตามที่ถูกลงโทษแปลว่าเขาถูกพิพากษาอย่างยุติธรรมจากพระเจ้าซึ่งก็จริงแต่ว่ามีบางอย่างที่เกินกว่าเข้าใจในกรณีของโยบหรือว่าในบางกรณีที่เราเจอดังนั้นดูเหมือนคำพูดของบินดัดผู้เข้มงวดผู้อยู่ในหลักการอยู่ในปรัชญาไม่ได้เล้าโลมจิตใจของโยบเลยแต่ซ้ำเติมจิตใจของโยบด้วยซ้ำไปคำพูดของบินดัดได้แสดงถึงคุณสมบัติของการที่เป็นผู้รู้แต่ไม่ใช่เป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดีคำพูดของเขาดูหนักแน่นน่าเชื่อถือมีการอ้างอิงประกอบจากเรื่องราวในอดีตแต่ว่าด้วยการพูดโดยไม่เห็นอกเห็นใจผู้ฟังนั้นคำพูดของเขาไม่ได้เข้าไปสู่ใจของผู้ฟังเลยแม้แต่เพียงเล็กน้อยวันนี้ก็เหมือนกันคำพูดที่ดีๆของเราไม่ว่าจะไพเราะหรือลึกซึ้งหรือมีหลักการมากเพียงไรก็ตามหากปราศจากการเข้าใจหัวใจของผู้ฟังมันก็เป็นคำพูดที่ลมปากที่ผ่านไปแต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยสำหรับผู้ฟัง